กเออขโม่ค่อ่เขาก็จนอโมไอก็หันนอนอบนน้องก็ริกก็หันเนนหนูเที่ยวจะชี้อีตส่าอ้ออก็นี้ก็บนน้องคืนลยกเนกี่ขดมเก็กก็ลา้งจะเนด็กกจะลกคืนเลยฮะเนระ

ปิดตามอก็จะเล็งหายเบี้ยวออเอมนเดียนี่ก็เป็นคนปิดตานี่ก็ไอ้นอนเหน่ะไอ้ก็อ้วกอะไรอย่างไรเลยเกินเน่หายแล้วยอก็อะไรอยงกูปิดตาแ้วเจ้กูมองนีเนื่หายเที้ยกูพยายามกูนีเห่อยหายในปพกเกเนี่ยยอกูชิโอลีเนี่หายเจอันงยจิเตี้ยจิตสิมาในปกแกเจนเษย์ที่ปิดตาเจกูปอกกเจกูพยายามหนงเลยไอ้พยายามปวดเจริเนี่อยหาอ่าอ่ไอ้ก็นี้

ไม่ว่าไอ้คนที่อยู่มาปิดตาหรือย่อดคนที่อ่ามาเป็นคนเป็นเป็นคนจอ้อเนาะนี่กู้เยอะจุฮะกอสิ่งที่มันคือความจริงเหรอไอ้เลิงคือปิดตาหนึ่งกู้ฮันนี่โอตาโอตาเลรนเลรนปิดตาเอ็นเนือน้อเนือนอน้อจีบปู่เอ็นจีเลยแต่ว่าถ้ายอดาเนือ้อฮังจิเชี่ยวฟังคนที่เขามองเห็นน่ะแต่น่ก็จะไปไม่ได้เนาะแต่ ขอนอนในกูเป็นอีบทเรียนใจฮิออดาการที่อยู่จะใช้ชีวิตในทุกๆวัน,นอ่ะอยู่จู่เชื่อฟังเชื่อฟังในที่นี้สําหรับกู้ภาาแต่เชื่อฟังสิ่งอันดับแรกเลยก็คือหยอดเชื่อฟังเพื่อนเพื่อน,อนในคำน้นว่าเพื่อนมาในในจะได้แปลว่าเฉพาะเกิดในยอกก็หยอกกุลีเพื่อนซะเนื้อแปลได้หมายถึงว่าอาจจะเป็นแบบว่าคู่ชีวิตของเราเห็นหรอหะ แต่ว่าสิ่งสําคัญสําหรับอาจารย์จินชัมเระย์เพื่อนร่วมทางของย you, ุยอภาคัมภีร์เรย์เพระวจนะกคำของพระเจ้านะฮะเออแต่ยุวะยุยวก็จินองรูเชื่อฟังคนที่เขาเชื่อฟังแล้วก็ไม่ใช่เชื่อฟังอย่างเดียวนะต้องไว้ใจเขาด้วยนะเราถึงจะเชื่อฟังใช่ไหมไม่เดียแต่อยูุหะเลยสามารถไปข้างหน้าได้อย่างถูกต้องนะฮะเพราะอย่าใดถ้าคือยุจินองรูเดย์ถอนเดอร์แต่ยุอาจจะไปไม่ได้ยูุจะ ข้ามส,สิ่งที่กีิดขวางข้างหน้าไม่ได้ก็ได้เน,น,นเนาะแต่ขอน้องกูเป็นบทเรียนเเนานจะเพอเหรอ